สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องทศกัณฐ์ซึ่งเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์เป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ขึ้นต้นด้วยคำถามว่า ทศกัณฐ์ไม่ใช่ชื่อจริงในเรื่องรามเกียรติ์ทศกัณฐ์ไม่ได้แปลว่า10หน้า ทศกัณฐ์มี10หน้าจริงหรือ หัวของทศกัณฐ์ตั้งอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่คือเรื่องราวที่เราจะได้ทราบในวันนี้ครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์นี้เป็นอิทธิพลความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งมีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่3องค์ ก็คือพระศิวะ พระนารายณ์ และก็พระพรหมครับ ทศกัณฐ์นี้ก็เป็นลูกของฤาษี คือพ่อนี่เป็นฤาษีส่วนแม่เป็นอสูรนะครับ ก็เลยเป็นลูกครึ่งฤาษีกับลูกครึ่งอสูร พ่อของทศกัณฐ์ชื่อว่าฤาษีวิศรวัน ส่วนแม่ชื่อว่าอสูรไกเกสี ทั้งพ่อทั้งแม่นี้เป็นลูกศิษย์ของพระศิวะ ดังนั้นพอทศกัณฐ์เกิดมา ก็นับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แล้วชื่อของทศกัณฐ์จริงๆอยู่ในเรื่องนั้นคืออะไร ชัดเจนอยู่ในตอนที่พอแรกเกิดนางสีดาพูดว่าผลาญราบ ผลาญราบ ผลาญแปลว่าทำลาย ราบคือชื่อของทศกัณฐ์นั่นเอง ดังนั้นชื่อที่แท้จริงของทศกัณฐ์ก็คือ ราวัณหรือราวณะ ซึ่งแปลว่าผู้ร้องตะโกนเสียงดัง ทำไมถึงได้ชื่อนี้ ได้ชื่อตอนที่ทศกัณฐ์คิดว่าตัวเองเก่งกาจสามารถ แล้วก็ไปต่อสู้กับพระศิวะ พระศิวะก็เลยเอาเท้าเหยียบอก หายใจไม่ออกจะตายก็เลยร้องตะโกนขอร้องร้องขอชีวิต ก็เลยเป็นที่มาของราวณะ ซึ่งแปลว่าตะโกนเสียงดัง ก็คือตะโกนโอ้ยโอ้ยนี่แหละ เมื่อมาถึงในเมืองไทย รามเกียรติ์ในเมืองไทยก็เรียกเป็นหลายชื่อ เริ่มตั้งแต่ทศกัณฐ์ทศแปลว่า10กันแปลว่าคอ ดังนั้นทศกัณฐ์จึงไม่ได้แปลว่า10หน้า แปลว่า10คอ นอกนั้นก็ยังเรียกทศเศียรแปลว่า10หัว และทศพักต์แปลว่า10หน้า เรามาดูว่าหัวของทศกัณฐ์ตั้งอยู่อย่างไร ในต้นฉบับของอินเดียในรามายณะ หัวของทศกัณฐ์จะขยายออกด้านข้างนะครับ ขยายออกด้านข้างแล้วก็มองมาทิศเดียวกันทั้ง10หน้า แต่พอมาถึงเมืองไทย หัวของทศกัณฐ์ถูกดัดแปลงให้ใช้เป็นหัวสำหรับเป็นการแสดงโขน ดังนั้นทำเป็นมงกุฎครอบมาแล้วก็มีหน้าของทศกัณฐ์อยู่บนยอดแหลมขึ้นไป มี3ชั้นนะครับ ชั้นที่1มี4หน้าก็คือทิศทั้ง4ชั้นที่2ก็มี4หน้าก็เป็น8และชั้นที่3อีก2หน้าเป็น10หน้า ถ้าตามเขาโครงเรื่องเดิม ตอนที่ทศกัณฐ์เกิดขึ้นมา ทศกัณฐ์ไม่ได้มี10หน้านะครับ มีเพียงหน้าเดียว แต่เมื่อทศกัณฐ์ไปทะเลาะกับพระศิวะแล้วก็ถูกพระศิวะเหยียบอกยอมแพ้ จากนั้นก็ สวดมนต์บูชาพระศิวะ พระศิวะก็ให้อภัย ทศกัณฐ์ก็เลยไปนั่งบำเพ็ญตนบำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้าสวดมนต์ด้วยความอดทนอุตสาหะเพียรพยายาม แล้วมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ ดังนั้นเขาจึงผูกศีรษะของตัวเอง คำว่าผูกศีรษะก็คือเอาศีรษะของตัวเองนี้ตัดออกไปผูกไว้กับศิวลึงเพื่อบูชาพระศิวะ ด้วยความมั่นคงด้วยความตั้งใจพระศิวะก็เลยบันดาลให้หัวใหม่โผล่ขึ้นมาแทน เมื่อบูชาจนสำเร็จแล้วก็ตัดหัวตัวเองทำจนกระทั่งถึง 9 ครั้ง ดังนั้นก็จะมีหัวงอกใหม่มา 9 หัวรวมทั้งหัวเดิมก็กลายเป็น 10 หัว ทศกัณฐ์ไม่ได้มีหัว 10 หัวมาตั้งแต่แรกเกิด แต่ได้ 10 หัวเพราะว่าไปบูชาพระศิวะนั่นเอง ในเมืองไทยหลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทศกัณฐ์เนี่ยถ้ามี 10 หน้าเหมือนกันกับอยู่ในหัวโขนก็คือหน้ามี 1 2 3 4 4 ทิศ ชั้นที่ 2 4 ทิศ ชั้นที่ 3 อีก 2 ทิศเป็น 10 หัว แล้วเวลานอนเนี่ยจะนอนยังไง นอนทับแล้วก็ลมหายใจมันจะไม่ใจขาดเหรออะไรอย่างเงี้ย นี่คือความเข้าใจของคนที่สงสัยว่าทศกัณฐ์จะนอนยังไง สรุปแล้วก็คือทศกัณฐ์ก็เป็นยักษ์เป็นอสูรครึ่งฤาษีที่มีหน้าเดียวปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไป เหมือนยักษ์ทั่วไป แต่เมื่อไหร่ที่เขาแสดงฤทธิ์หน้าทั้ง 10 จึงจะขยายออกมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นในขณะที่ทศกัณฐ์เขามีอารมณ์ปกติ เขาก็จะเป็นรูปร่างปกติมีหน้าเดียว มีสองแขน แต่เมื่อเขาจะแสดงฤทธิ์เพื่อให้ศัตรูกลัว หรือเขาจะใช้ฤทธิ์จากหน้าทั้ง 10 หน้าและใช้มือ มือเขาจะขยายเป็น 20 มือ เพื่อที่จะให้มือใช้ในการแสดงฤทธิ์เพื่อเอาชนะศัตรู เมื่อนั้นจึงจะออกมา เมื่อเขาไปมีความรัก อย่างเช่นไปเกี้ยวพาราสีกับนางสีดาตอนนั้นเขาก็เป็นยักษ์ที่รูปหล่อเหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป อย่างไรก็ตามนะครับ คนก็สงสัยอยู่ว่า 10 หน้านี้เอาไว้ทำไม จริงๆแล้ว 10 หน้านี่ในรามายณะเขาเปรียบเทียบว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ หมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของภาวะของอารมณ์จิตใจ 10 อย่างนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ หน้าที่ 1 ก็คือกามะหรือกาม เป็นผู้ที่มีแรงกามก็คือราคะตัณหา เราจะสังเกตว่าทศกัณฐ์จะมีเมียมากนะครับ ไปเจอสัตว์ไปเจอเทพ ไปเจอลูกหลานของใครก็จะไปแย่งชิง ก็คือเป็นผู้ที่มักมากในกามคุณ หน้าที่ 2 คือโกธะ เป็นผู้ที่โกรธง่าย คือหุนหันพลันแล่น เมื่อมีผู้ทำให้ไม่พอใจก็โกรธทันที เพราะว่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจ หน้าที่ 3 คือโมหะ เป็นผู้ที่หลงไหลยึดติดในทรัพย์สินและอำนาจของตนเอง หน้าที่ 4 คือโลภะ เป็นผู้ที่ปรารถนาอยากได้ไม่สิ้นสุดไม่เพียงพอ หน้าที่ 5 คือมัตตะ แปลว่าเย่อหยิ่ง เป็นผู้ที่มีความทะนงตน คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครๆ หน้าที่ 6 คืออหังการหรืออัตตา คือมีความมั่นใจในตนเองสูงมาก ไม่หวั่นเกรงผู้ใด คิดว่าตัวเองมีความเหนือกว่าผู้อื่น อันที่ 7 หน้าที่ 7 นะครับ หน้าที่ 7 มาสารยะหรือ ริษยา เป็นผู้ที่มีความริษยาบุคคลอื่น ไม่อยากจะให้บุคคลอื่นมีความมีทรัพย์สินหรือมีหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าตน หน้าที่ 8 คือครินะ คือความเกลียดชัง เกลียดชังผู้ที่เหนือกว่าตน เกลียดชังผู้ที่ไม่ยอมรับครับนับถือตัวเอง หน้าที่ 9 คือพยะ คือความกลัว กลัวที่จะสูญเสียผลประโยชน์ กลัวที่คนอื่นจะรู้ความไม่ดีของตนเอง และหน้าที่ 10 คือพุทธิ คือสติปัญญา เป็นผู้ที่มีความรู้มากเฉลียวฉลาด แก้ปัญหาได้ดี และก็วางแผนอย่างแยบยล เราจะพบว่าทศกัณฐ์มี 10 หน้า และก็เป็นหน้าทางด้านความไม่ดีความเสื่อมสัก 9 หน้า แล้วก็หน้าเดียวคือหน้าที่ 10 เป็นหน้าแห่งพุทธิหรือปัญญา แต่เนื่องจากว่า 9 ต่อ 1 ปัญญาที่เกิดขึ้นจึงปัญญาในการสร้างให้ตัวเองมีอัตตา ปัญญาในการแก้ปัญหาเพื่อเอาชนะเพื่อที่จะได้ประโยชน์ คือเอาปัญญาไปรับใช้ความเสื่อมอีก 9 อย่างนั่นเอง ก็ทำให้เขาได้รับความล่มจมในตอนสุดท้ายของเรื่อง โดยสรุปแล้ววันนี้ก็จะกล่าวถึงว่าทศกัณฐ์ไม่ได้แปลว่า 10 หน้า แต่แปลว่า 10 คอ ชื่อจริงๆอยู่ในเรื่องคือราวณะหรือราวัณ หรือในเมืองไทยเรียกว่าราบ ราบหรือราวณะแปลว่าร้องตะโกนเสียงดัง 10 หน้าของทศกัณฐ์นั้นความจริงก็คือเป็นนัยยะแห่งอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ ซึ่งมีอยู่ 10 ประการนั่นเอง นี่คือที่ไปที่มาของทศกัณฐ์ที่เราควรจะรู้จักนะครับ สวัสดีครับ